ใช้งาน iPad นะครับ แล้วก็ใช้ได้โอเคปกติอยู่แล้ว แต่บางคนต้องการอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Viture Pro XR นะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ ในหน้าจอนะครับ นี่ครับ ก็จะแสดงผล เช่นเดียวกับ iPad ที่เราเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็น iPad gen สิบเอ็ด นะครับ ใช้งานได้ปกติ ผ่านสาย Type C ที่เชื่อมต่อจากแว่นนะครับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัด ในเลนส์นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าจอแล้วก็ ไอคอนต่างๆในแว่นนะครับ ก็ตรงกับ ตัวใน iPad นะครับแต่บางคนที่ต้องการใช้งาน เพิ่มความสะดวกหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นในมุมมอง ในแว่นนะครับหลายคนอาจจะไม่อยากจะจ้องหน้าจอ iPad ตลอดนะครับ อยากใส่แว่น ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ได้หน้าจอที่ เสมือนกันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ อาจจะมองไม่ชัดนี่ครับ ครับตัวไอคอนแอปนะครับ ในสายตา จะชัดมากนะครับ แล้วก็สว่างมากด้วยนะครับ นะครับ ก็เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการ หาตัวแว่น มาใช้งานนะครับ iPad เจ็ดใช้งานได้ปกติครับ Viture Pro XR นะครับ ใครสนใจก็ดูในตะกร้าได้นะครับ